หันซ้ายหันซ้ายหันซ้ายไม่้ใจวะหันซ้ายกันยังวะเอาก็หันแล้วเด้หันจังไมึงซ้ายกันอยู่ฝั่งนี้มึงก็หันมานี่ตัวงซ้ายั่งนี้นี่นะมันก็หันทางนี้ึง่หันขมึงก็เรเนียหันขวาไม่วนมันมีเบื้องซ้ายวซ้ายคู่หังนี้งวาคขวาางนี้มู่ันนี้เบื้อง่มันมีเบือ้า พอ,อพอกไซ้กวัญมาทางนี้ออเนาะมันควนๆๆๆๆๆๆมันโอ้โอุโ ไอ้มาบังนุ่มนะมาบังไงบังนุ่เทวเทลอาบุลเห็นปะฮะไม่อย่างอันนี้นุ่ส่งขาดอ้าหนุ่ส่งขาดเสียส่งไมด นะดีเซะดีอท่องดีฟ้ายังรุ่นเงินรุ่นคำรุ่นไอโฟอนรถจกัจกรรถจักรนี่นะซื้อสามก้อนนี่ส่งฟรีพูกเดจยกรุ่นนะ่ะคำตาแท่งหาคำตาเลเดอร์